สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ Pharma-Choices สำหรับตอนนี้จะมาแนะนำวิธีการสั่งซื้อสินค้ากับทางร้าน เริ่มแรกด้วยการเข้าสู่เว็บไซต์ Pharma-Choices ทางร้านจะมีการอัปเดตสินค้าใหม่ๆเป็นประจำสามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้นะครับ หากชอบสินค้ารายการไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมให้กดคลิกตรงสัญลักษณ์เหมือนในภาพนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าไปสู่หน้าเพจที่มีข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าตัวที่สนใจ ในส่วนนี้สามารถดูรายละเอียดของสินค้า มีขนาดวัสดุ และรูปภาพหลากหลายมุม หากชอบสินค้ารายการไหนต้องการสั่งซื้อ ให้กดคลิกที่ปุ่มด้านล่างขวามือ เพื่อทำการหยิบสินค้าใส่ตะกร้า หลังจากนั้นระบบจะทำการแจ้งรายการสินค้าที่สั่งซื้อ ตรงส่วนนี้ให้กดคลิกที่ปุ่ม Order Now เลยครับ ต่อมาจะเป็นหน้าสรุปการสั่งซื้อ โดยส่วนแรกจะเป็นข้อมูลสินค้าที่ทางลูกค้าสั่งซื้อ ถัดมาจะเป็นที่อยู่ที่ใช้สำหรับจัดส่งสินค้า หากต้องการเพิ่มที่อยู่สามารถทำตรงนี้ได้ครับ ถัดมาจะเป็นวิธีการจัดส่งสินค้า ลูกค้าสามารถเลือกการจัดส่งสินค้าได้ สอง แบบ คือจัดส่งลงทะเบียนหรือจัดส่งแบบ อี เอ็ม เอส ถัดมาจะเป็นวิธีการชำระเงิน ทางลูกค้าสามารถเลือกธนาคารที่สะดวกได้เลยครับ เมื่อเลือกธนาคารเรียบร้อยก็จะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายให้กดยืนยันการสั่งซื้อที่ปุ่มด้านล่างขวามือ ยินดีด้วยครับ เรียบร้อยไปแล้วสำหรับการสั่งซื้อสินค้ากับทางร้าน Pharma-Choices หลังจากนี้จะมีอีเมลส่งไปแจ้งยืนยันการสั่งซื้อให้อีกครั้งหนึ่ง กรณีลูกค้าใหม่หากไม่เห็นอีเมลของทางร้าน อย่าลืมตรวจสอบใน junk mail นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ